มาเท
ค้าขายร่ำรวยใส่เพชรใส่
ไปใกล้
นึกว่าถ่ายวิดีโอบ่ลูก
ทอง
เออ
เออ
เอาเอาเอา
ๆไปใกล้ๆค่ะ
เอาเหล้ามาด้วยแก้วเหล้า เออเออ
ชาใช่ไหมครับน้ำชากี่แก้วนะพ่อ
เออ เอาหมดเนี่ย
โอเค
เออ อ่า แก้วเหล้าแก้วเหล้า
แก้วเราใส่แล้ว
จ้า
เทไปแล้ว
ไม่ว่าน้ำเปล่าบอกเอาดู
อันนี้ บอนึกว่าน้ำเปล่า
เออเราได้ โอ้ยมีการพิสูจน์
คือจะเพิ่งไปเท
บอก
มันบ่มันต้องเป็นพิธีเป็นขั้นตอนบ่แม่นว่าหนได้หนเฮ็ด
โอ้จ้าจ้าจ้า ปีหน้าก่อนค่ะ
ขอให้อายุยืนยาว เดี๋ยวจะไปสวดลวดเฮ็ด อ้าว อันนี้ก็ไม่ขีดไม่ขีด อ่าปีนี้
นี่ไงพ่อ
อ่าปีนี้ให้ให้เอาเอา ปกติเขาจะให้ลูกคนโต แต่ลูกคนเอาเอาจุดเลย
เอาลูกหลานนี่นะ
ผู้ใดก็ได้
อายุ อายุมันขวัญยืนเลย
เพราะว่า คนโตก็ไป ทำคอนโดอยู่สวรรค์แล้ว
สอง
เอาพนมมือ
นี่เนี่ยเกือบจะ
เกือบแล้ว
พนมมือ
เอาพนมมือ
เจวันระวังลมจ้ะ
เอาพนมมือพนมมือ บางบ้านนะเขาไปวาง หน้าบ้านผมก็ได้การไหว้นะก็ต้องจำเป็นต้องมา อยู่ในบ้านก็ได้ ตำราเพิ่นบอกว่าวันนี้นะ เทพเจ้าเงินทองจะมา ห้าทุ่มถึงตีสอง อันนี้ดึงแขนเราไว้อยู่ เอาไว้กินกินอีกรอบหนึ่งกัน สาธุสาธุ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันตรุษจีนปีใหม่ ลูกหลานแต่ตรงทั้งหลายทั้งไพ่ทั้งเขยได้มารวมกัน เพื่อไหว้สักการะ บวงสรวงถวายอาหารหวานข้าวของบรรพบุรุษทั้งหลาย ที่ล้มหายตายจากไปแล้ว จากอดีต ตั้งแต่อยู่เมืองจีน บรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดที่ไปสืบค้นได้ชื่อ จงจงฟาง จงฟางนี่อายุเมื่อประมาณห้าร้อยปีเป็นเปรียบเทียบเหมือนกันกับเป็นผู้สำเร็จราชการแทนกษัตริย์ เป็นคนโด่งดังมาก แล้วก็ลามลงมาจนถึงลูกหลานแซ่จง ในภาษาแต้จิ๋วแต่แต่ไหหลำพูดจงไม่เป็นก็เลยใช้คำว่าแต้ตง เป็นชนชนเผ่า นั่นก็เป็นแซ่จงหรือตงอันเดียวกัน อันนี้ลูกหลานได้ระลึกถึงบุญคุณบารมีของบรรพบุรุษที่ ทำให้เกิดวันนี้มีตรงสีคิวตรงสีคี ตรงสีเข่งตรงสีคองเป็นลูกของตรงเยกกีตรงนี้อยู่ไหหลำ ลงมาเป็น กงเซง ยายราศีลุงยันลุงนาย ยายนาลี บรรพบุรุษฝ่ายคุณพ่อบรรพบุรุษฝ่ายคุณแม่ทุกท่านลูกหลานทุกคนที่อยู่นี้และกับที่กำลังจะมา จากนี้ไปเนี่ยเขาจะพากันมาไหว้ก็ขอถวายอาหารหวานข้าวมีมีเป็ดมีไก่มีหมูมีข้าวต้มมีผลไม้น้ำท่าอันอุดมสมบูรณ์มากมายมหาศาล ร่ำรวยหรอวะเออมากมายเออเออรวยๆอยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีแฮง โอ้เจ็บแล้วล่ะ
เอออย่าเจ็บอย่าไข้ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านจงบังเกิดขึ้น
วันก็ขายดี บรรพบุรุษก็ขายดี
สุขกายสุขใจที่เอ่ยชื่อก็ดีบ่ได้เอ่ยชื่อก็ดีให้มารับเอาทุกคน
อย่างงอก
เออเออแล้วก็ขอให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ กินเสร็จแล้วรับเอาแล้วก็อย่ามีปัญหาอุปสรรคใดๆให้ลูกให้หลานให้ หอบเอาทรัพย์สินเงินทองมาให้ลูกให้หลาน ยายต้อยก็ขอให้ได้หมื่นล้านมา อายุยืนยาวอย่าเจ็บอย่าไข้เงินเงินทองมากมายสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยให้อายุวันนะสุขภาละผิวพรรณผ่องใสเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นผู้มีบารมีมาก ขอให้ได้ลูกหลานทุกคนทำราชการก็ขอให้ได้ทำเจริญรุ่งเรืองเป็นเจ้าคนนายคนถ้ายังไม่ได้เป็นก็ขอให้ได้สมปรารถนา ผู้ใดมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ผู้ใดมีสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป เอาขออนุญาตเด้อเนื่องจากว่าธูปนี่มันจะทำให้เป็นมะเร็งตายสำหรับคนที่อยู่นั่นไงบ่ต้องไปจุดถ้าจุดก็ไปจุดข้างนอกจุดแล้วไปปักอยู่ผู้
อืม แม่
เพิ่นก็รู้คือกันเพราะเพิ่นเป็นคนหูทิพตาทิพย์
เออ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ซื้อบื้อปานใดเพราะฉะนั้นจุดก็ไปปักข้างนอก
ถูกต้อง ถูกถูก
เอาเอาพวกเราก็มาจุด
สาธ
เอาอธิษฐานเอาเองอิติสุกโตรังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาปภุมาเทวกมามิหัง
ุ
อ้าวกงเซ็งกงผู้น้อยมาเมื่อวาน
อ่า
มามาในเมืองเขาก็ว่า ยืนเป็นรูปกงเซ็งนี่ แกนุ่งผ้าสลุง
อืม
กงเซ็ง แล้วก็มีเสื้อขาวมีผ้าผ้า ส่วนยายราศีนั้นไฮโซมากเป็นนางฟ้าคนละชั้นเลย
อืม
กงเซ็งเนี่ยยังยังยังโลโซกว่า
ยังต่ำกว่า
มันเป็นเพียง มือขวาของพระอินทร์
อืม
ชื่อชื่อวัชระอินทร์ พระอินทร์วัชระแต่กงเซียนจะเป็นมือขวา จะจะไฮโซอยู่แต่ยายราศีเนี่ยแบบโอ้โห
อลังกว่า
ร่อนมากแบบ
อลังการกว่า
มาดามเลยอะเพราะเธอทำบุญมาก
เธอทำบุญเยอะ
เอาใครจะจุดก็จุดจุดลงจุดปะข้างนอก
อืม
แล้วก็อันกระดาษนะก็จะเพิ่มเผาให้
ว่า
สี่เซต
หากระคำเดียวหนึ่งว่าเมื่อเมื่อเมื่อ
เออแม่นความ
เปรียบเทียบอย่างนั้น
อืม
เอาจุดเยซูให้เพิ่นแล้วบอกซากุระสู
อ่าจุดอาจจะอังรังสิจุดจุดแล้วก็วาง
แล้วก็เอาออกมา
จุดบุหรี่ก็เอาวางตรงนั้น
ผู้ความต่างทุกอย่างเลยนะ
อาหารนี่ มันอยู่ในมือปากคนพอทำเนียนเจกมันก็ต้องคิดเช่นไม่ให้กินโจ๊กเนี่ยเขากลัวกันเละเป็นโจ๊ก แต่ที่จริงแล้วในเมืองจีนมันหนาว
กินกินฮ้อน
เออเจ้าสิมากิน
กินฮ้อนกวัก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 
ไผ่ไผ่พอท่านไปเห็นไหหลำเนี่ยให้รีบไปดูเราจะเข้าใจส้วมขี้กับโบมีคือเฮา
โอ้ยตายตาย
ส้วมขี้ยังนั่งยองยองโบมีชักโครกตายเลย
โอ้ไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
นั่นมันใหญ่เนาะ
คือคำเป็นความเชื่อ ผู้หญิงผู้ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา
อ่า
เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมาแล้วเหรอลูกโอ้ยดารามา
โอ้ดาราเป็นดาราเป็นหล่อด้วยเนี่ย
ไปลูกไป
เอออันนี้ลูกใครอันนี้
น้อง
ลูกสาว้
โอ หล่อหล่อหล่อ
ซื้อยังมาหามานี่นะ
ฟองครับ
หมอกล้องหมอ
อีกอีกผู้หนึ่งเด็กไอ้
คิมครับ
โอ้โอ้โอ้
กิน
กินไปกิน
โอ้โต
น้องกินเป็นน้อง
น้องก้อง
คิมนั่นเป็นน้อง
แต่คนนั้นจากหน้าแก่หน่อย
เออเอา
อ่ะบักโมยองมาอ่ะบักอย่าง
เอามาไหว้มาไหว้เอามาไหว้เอามาไหว้
อ่ะ อันนี้มันบักโมยองเอาไปไป
ผู้นี้คนเล็ก
เอามาอยู่
ต้องอะไรนะครับ
น้องน้องเปรี้ยว
น้องไม่เปรี้ยว
รอบเดียว
รอบเดียวครับ
เรียนจบครูแล้ว
อืม เออ เออ
ครู
เจ้าปูเลยบ่ลูก
อืม
ครับน่าจะจบพฤษภาครับ
เออ เออเออเอาเอาเอาตั้งใจสอบ
อืม อ่าไปหาเอาบอทอดเสื้อกันหนาว
สอบก่อนลูกมันจังแดงขึ้นใจ
พยายามให้มันแดง คนจีนนะถือสีแดง
ข้าวเดียวไปเลยจบครูแล้ว
สีสีแดงมัน
ต้องมาค่ะ
เป็นสีรุ่งเรือง
เดียวไปสอบติดดอก
สีดำ
สีเจ็บแสบ
สีขาวกับสีดำเป็นเป็นสีที่เป็น
อ่านหนังสือสอบครู บอก
ไม่เป็นมงคลสำหรับจีน
เอกเอกไหนคะวิทยาศาสตร์เรียนมาครบแล้ว
มันมันต้องเรียนวิชาครูไหม โอเค
ครูห้าปีครบหมดเลยค่ะ
อืม
โอ้เนี่ยมันก็สอบติดหมอนี่มันเรียนหนังสือเก่ง
ได้หมดแล้วใบประกอบวิชาชีพ ได้ครบหมดแล้ว
เด็กน้อยพวกนี้เรียนเก่งทุกคนอ่ะ
เอกเอกเอกอย่างเอกอย่าง
เรียนวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์ห้าปี
โอ้ดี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  ดีดีแล้ว มันมันมันเริ่มตั้งแต่เลือกเลยนะ
อืม
นี่วิชาที่มันยากยากนะเอา
ครูพื้นถิ่นไหม ไม่ค่ะไม่ ไม่เป็นไร
เอกการจัดการว่าจัดการอะไรล่ะ
ครูที่ อืม
จัดการผัวจัดการเมีย
จุดแล้วเอาออกไปข้างนอกแล้วลูกเด้อ
พระเอก คณิตศาสตร์ฟิสิกส์อังกฤษแบบนี้นะเอาเอก
อืมอืม อืม
พุทธอะไร
ภาษา
เอาไปเสียบ
เออไป
โอเค
เออ
มีโทรศัพท์
โปรดิวเซอร์มาช่วย
อ่ะเคย อ่ะเคยได้
ไป
จุดแล้วเอาไปปักข้างนอกมันมีที่ปัก
จุดแล้วปักนอกแล้วลูก
ต่อไปคำว่า
อยู่
เด้อเอาขึ้นเอาลูกเอา
อาเคยมันสิหายไป
นบซะก่อน
พนมมือพนมมือ
เอาเสียบ
เออ
กับ
เสียบ
เออไหว้ไหว้ซะก่อน
เออ ขึ้น
ไหว้
แล้วค่อย
ในใจ
ก่อน
ปัก
น้ำหวานผู้ใดโทรมา
อธิษฐาน
อธิษฐานในใจ
เออเออ
น้ำหวาน
ขอสิ่งใดให้ดิบได้ดีอะไรก็ว่าไป
เออ
ไผ
ชอบมันชู้ได้เด้อ
เออ
ฮัลโหล
ถ่ายคลิปอยู่เฮ็ดหยัง
ของเจ๊กในบ่มีได้เอาธูปเทียนมาปัก
อืม
บ่ได้มี
เอาไปปักข้างนอกหรือปักตรงนั้นน่ะ
ปักแล้วมันสิกินหยังล่ะ
ว่าจะกิน
คนไทยบ่เข้าใจแล้วก็เจอนะ
กระถางก็ได้ว่ากระถาง
ได้ ใส่บางกระถาง
ไปหาว่า
กระถางเทียนน่ะ
บ่รู้
เฮ็ดแบบคนไทยโอ้ยันเทวดา
ฟ้อง
บ่รู้คือกันล่ะโทร
เพิ่นบ่รู้จัก
เสียบลง
โทรใส่เครื่องฟ้องไปแล้วให้ฟ้องเอาโทรศัพท์ให้แม่นะ
อันนี้บ่แม่น พิธีกรรมนี่มันปักได้ แต่ในเมืองจีนบ่มีนะสังเกตไหม
อยู่อยู่แต่เขาถ่ายคลิปให้
จะตู้เปิด
ในรูป
เขาเจ้า
ยังตัว
เขา
อยู่
ลูก
ไม่ได้เอาธูปมาปักนะ
ฝานเปิดแล้วก็ลูก
บ่มี
เขาถ่ายคลิปให้ปู่ตุ้ยอยู่ บ่สะดวก
แต่ อันมือไทย
อ้าวปิดได้เอาปิด
เฮ็ดไรนะ
ปิดเป็นช็อต